จ้าพ่อจ๋าสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้าพ่อมื้อนี้ ละไอ้ฮานอยเฮาเข้าจักหน่อยพ่อ
สามน้อยสี่น้อยกับน้อยกระชัก
โอเคอยู่เพราะว่ามันเบิ่นหลายเนาะ
ครับ
เบิ่นหน้าเบิ่นหลังตองพร้อมโอ้ยแน่นอนอีหลี
เวลาไปห้อง8กับ2ก็มาอากลาก็รถ
แม่นแปดมาหลายเนาะพ่อมื้อนี้เนาะ8กับ2สะเลย เอาไปต่อไปต่อเฮา มีประมาณว่าคือจัง เป็นเลขเขาล็อกจั่งซั้นล่ะ
เก้าสามตัวเนาะ
<laughs> แม่นอยู่พ่อ โอ้แน่นอนอีหลี
เก้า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 
เออ จ้าเลขลักตัวใดพ่อ
8 9 0 1 2
89012ประกบกับ 3 4 5 6 7จับคู่ 83 84 85 86 87 93 94 95 96 97 03 04 05 06 07 13 14 15 16 17 23 24 25 26 27ชุดวินตัวใดพ่อ
9 3 4
93 93อยู่กับพ่อ 93ยังก็พ่อ
93674
93674ระวังเก้ากับสามเนาะ ระวังเก้ากับสาม ตัวใดน้อสิมา เอาท่านผู้ชมค่ะนี่คือตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรมเนาะค่ะเนาะขออนุญาตสรุปตัวเลขแนวทางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรมสำหรับวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมนะคะ แล้วก็สามารถนำไปเล่นหุ้นได้ทั้งมือนะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรมเนาะค่ะเนาะเลขหลัก 8 9 0 1 2 ตัวประกบ 3 4 5 6 7 จับคู่ 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7ชุดวิน9 3 6 7 4ตัวระวังคือ9กับ3ท่านผู้ชมก็อย่าประมาทเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวระวัง คือจังมือนี่8ก็มาอยู่เบิดมือเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มาเกือบทุกน้อยเลย เพราะฉะนั้นมื้ออื่น ตัวระวังอาจจะมาหรือ อยู่ในชุดวินนี่อาจจะมาก็ได้นะคะ อยู่ในนี่มาอยู่แล้วจักแม่นสิแม่นตัวใดแค่นั้นเอง ท่านผู้ชมกับคัดกรองพิจารณาคักๆเนาะ เอาพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ FC บ่
ครับน้อยมื้อนี้ก็ เอาไว้สามน้อยสี่น้อยอยู่ดอก ก็สิพอได้ทุนอยู่ที่บ่พอลบทุนดอกที่เนาะได้บ่ก็ได้ มันเล่นก็ได้ก็บ่เข้าหรอกมันก็ เขาน้อยแล้วโตโยนละยังอยู่ ตะโกอยู่มันก็ดีอยู่ดอกพอได้ทุนอยู่กันบ่เข้าจักน้อยมันจังขาดทุน เขาน้อยก็ขาดทุนเขาซ้ำนี่ก็บ่ขาดทุนย้อนดอก ว่าลาวก็อยู่ในนี่ละ ชุดเต็มนี่ละ คันห้ามันเอาออกไปบ่ถือก็ จะอยู่ในนี่ละลาวก็ได้ มันก็งวดที่แล้วก็หลุด ลาวก็ได้มันก็ เขาปั๊บเพื่อมาหลุดปั๊บ นั่นล่ะกันอยู่ในน้อยนี่กันห้ามันเอาออกไปบ่ได้ก็สิอยู่ในนี่ในน้อยนี่ล่ะ ผู้สื่อก็พิจารณาเบิ่งหมู่ออกไปครับหมู่อยู่ในจุดเต็มเนี่ย มันสิเข้าก็บ่เข้า ชุดนี้ก็สามารถเอาไปเล่นได้หมดมือจะตื่นขึ้นบ่ละ
อืม
จะมาเท่าใดแน่ หมดมือเลยจะว่าเล่าหยังแน่จะว่าน้อยหยังแน่ หมดมือหมดเบ้นมึงบ่ถนัดสันไล
<laughs>
<laughs> มันก็เขาอยู่หรอกว่าเดี๋ยวเบิ่งแล้วก็ได้มันก็เขาหรอกว่าเบิ่งใส่กันแล้วก็เขาอยู่
จ้า
คนที่เล่นก็เป็นตาเล่นอยู่ ผู้มักเล่นว่า ผู้มักเล่นหุ้นเขาไปเล่นหุ้น มักเล่นอันใดเขาไปเล่นอันนั้นล่ะ มาถ้ามันออกไปเล่น เล่นมา ได้ บาท2 บาท
จ้าพ่อ
มันก็ได้หมดมืออยู่ดอกให้ก็อยู่ซื่อๆ
<laughs>
เจ้าวิแห้งไปก็ได้เล็กได้น้อยก็เอา ให้พอได้ก็ได้แหละเนาะมันก็ได้อยู่ย้อนอยู่เขานั่นแน่เขานี่แน่
จ้า ใครก็บ่เล่นอยู่เดะติ
ครับใครก็บ่เล่นอยู่ว่ามันเขาดีเนาะว่าเดี๋ยวว่างแล้วก็ได้
จ้า
อันใดก็เขาไปเบิดห่วย มันก็มีอันเขาอันบ่กันละว่าแต่ว่ามันเขาละส่วนหลายอันไหนมาก็ได้ เดี๋ยวว่างก็ได้ ผู้ซื้อก็อยากเล่นก็ไปเล่นเลย เนาะ
จ้าพ่อ
ย่ำแรงก็มันน้อย เด็กมากก็มันเล่าอยู่หั่นละ นอนรับนี่จากกูละจังเศร้า
อืม
ก็มีเท่านั้นล่ะเขามีอย่างไรหรอก
ค่ะ ค่ะพ่อ ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้ช่องเจ๊นางนำโชคได้เป็นสะพานบุญ ให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนนำไปพิจารณานำไปคัดกรอง นำไปเปรียบเทียบเลขในใจอีกเทื่อหนึ่ง ขอให้ตัวเลขแนวทางของพ่อเฮงๆปังๆมื้ออื่นเข้าเทิง หุ้นเข้าเทิงฮานอยเข้าเทิงลาวเด้อพ่อเด้อ <laughs> จ้าขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ